สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuzie Myday นะคะวู้วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ challenge กันอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้จะมาใช้ challenge เนาะวันนี้ไม่ได้มากับใครเลยนะคะ วันนี้มาคนเดียวเนาะพอดีว่ามิวไม่ว่างนะคะ โอเควันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ challenge อยู่ในโรงพยาบาล one day นะคะคือเราเคยคิดนะว่าในแบบ Brookhaven นะเขาสร้างบ้านมาแล้วอะทุกคนเป็นเหมือนกันไหมเวลาสร้างบ้านนะก็ปล่อยบ้านไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็มาเล่นอะไรอย่างอื่น แต่ครั้งนี้เราจะลองมาอยู่ในโรงพยาบาลเลยเรารู้สึกว่ามันเหมือนบ้านหรูๆอีกหลังนึงนะแต่ให้ทุกคนแบบมองไม่ใช่โรงพยาบาลอะเรารู้สึกว่าโรงพยาบาลมันก็สวยไปอีกแบบนะคะเราคิดว่าโรงพยาบาลอะมันเหมือนบ้านหลังนึงเลย แล้วก็เลยอยากมาลองสร้างบ้านในนี้นะคะ ทุกคนโอเคเรามาตกแต่งบ้านกันเลยเนาะเราจะเรียกว่าบ้านนะคะ ไม่เรียกว่าโรงพยาบาลเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างตรงประตูกันเลยนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลย โอเคนะคะ ทุกคนอย่างแรกเนาะถ้าเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาวาง prop ก่อนนะคะ ก็ต้องหยิบ prop มานะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เป็นพวกฟุ้งฟิ้งนะคะ ทุกคน คืออย่างแรกเลยอะเราก็จะใส่พวกฟุ้งฟิ้งลงไปนะคะ โอเคมาใส่ตรงนี้ปึ๊บอุ๊ยทำไมน้องเป็นอย่างนี้เนี่ยแป๊บนึงนะคะทำไมน้องอุ้ยอึ๊บต้องกดลบก่อนทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมอุ้ยปล่อยมันไปตรงนั้นก่อนแป๊บนึงอ๋อต้องอย่างนี้สิโอ้แบบนี้เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนได้อยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนมันขึ้นไปไม่ได้อ่ะเป็นไงมันคือบ้านสุดหรูของเราอะค่ะทุกคนห้ามเรียกนะห้ามเรียกว่าโรงพยาบาลนะคะ ต้องเรียกว่าบ้านสุดหรูของ My Day นะคะเดี๋ยวเราวางดอกไม้นะคะ ไว้ด้านหน้ากันดีกว่านะคะคือแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นสีชมพูเนาะเราชอบสีชมพูมากโอเคแล้วก็สีม่วงด้วยไว้ตรงนี้จะได้ไม่ดูตืดๆไปนะคะเอาสองสีไปเลยนี่ก็โต๊ะทำงานนะคะ มีเรารวยมากเลยนะคะ เรามีคอมพิวเตอร์สองเครื่องเลยแน่ <laughs> วิเสียงรถ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เรามียาส่วนตัวนะคะ นี่เจ็บป่วยก็กินได้เลยแล้วก็เดินเข้ามา นี่เรามีที่นอนส่วนตัวอีกแล้ว <laughs> เรามีที่นอนส่วนตัวนะคะ แล้วก็อุ้ยเดี๋ยวต้องปิดตรงนี้ก่อน ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงหลังคาก่อนเรารู้สึกว่ามันเหมือนมี prop อยู่ข้างบนตรงเนี้ยเรา prop ก่อนอย่างนั้นแหละ นี่สวยมากเลยทุกคนดูสิ นี่ มันยังมีคำว่า hospital อยู่อะ hospital อยู่ ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจนะทุกคนเราต้องมองแถวๆนี้ แล้วก็จะ
มันรู้สึก มันแปลกเออช่างเถอะนะคะทุกคนก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ
แต่รู้สึกว่าแบบเขาเข้ามาในนั้นทำไมคือ มันคือบ้านเรานะ มันคือบ้านเรา มันคือบ้านเรานะ แล้วก็จะแบบหรูๆเอารถเข้าไป <laughs> เอารถเข้าไปใส่เออเดี๋ยวนะเราจะจอดรถก่อนนะโอเคเดี๋ยว อืด จะเอารถเข้ามาตรงนี้ ชืบ นี่จอดแบบของขวางกันไปเลย โอเคก็ลงแบบเออเรามีรถนะอะไรแบบนี้นะคะน่ารักมาก เออน่ารักอะ นี่แล้วก็เข้าไปฟุ้งฟริ้งนะคะนี่แล้วก็มีตรงที่ทำงานเนาะเดี๋ยวเราเอาโคมไฟมาตั้งนิดหน่อยนะคะน่าจะน่ารักอีกแบบเนาะ เราจะเอาเป็น มันจะมีตรงนี้นะคะทุกคนเราจะเอาเป็นพวก มันเหมือน prop นะคะจะมีขีดจำกัดแล้วเนาะโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันอันนี้ก็จะเป็นนี่มีแบบ อันนี้ห้องนอนส่วนตัวนะคะมีมุ้งมีอะไรแบบเอ้ยมี <laughs> ประตูกั้นด้วยเออหรูๆกันไปเลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องตรงนี้แล้วก็ มีห้องนอน3ห้องนะคะเออเป็นไง ปะตอนนี้5 โมงแล้วไปนอนดีกว่า5 โมงหรือตี 5เนี่ย กี่โมงแล้วอะ น่าจะ5 โมงแหละเออเข้าไปนอนกันเถอะทุกคน เฮ้ยอุ๊ย อ๋อมันมีที่ลับนะทุกคนน่าจะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ มันเป็นถ้าใครยังไม่เคยรู้เนาะเออแต่เราทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละถ้าใครที่เล่นเกม Brookhaven น่าจะรู้ที่ลับเนี่ยมันจะมีที่ลับข้างบนนะคะเนี่ยเออน่าจะเห็นกันอยู่เออเป็นไง บ้านที่นอนหรูๆ โอ้โหโคตรชิลอ่ะทุกคนคือแบบคนอื่นนะเขาจะมีแบบบางคนเขาอาจจะใช้ game pass ด้วยการที่จะใช้พรีเมียม เออเป็นอะไรอะ ใช้เป็น พรีเมียมอะไรเงี้ยที่มันเป็นรูปดาวอะทุกคนแล้วก็จะมี game pass แบบพรีเมียมแล้วก็ game pass รถ game pass อะไรต่างๆนานานะคะบอกเลยไม่ต้องไปเติมให้เสียเงิน เข้ามาแบบนี้เลยแบบ ถ้าเกิดแบบเราอยากแบบปกป้องตัวเองอะทุกคนก็ลองไปสร้างที่ที่ตำรวจดู แต่ถ้าเกิดแบบอยากรักษาตัวเองอะก็มาที่โรงพยาบาลนะคะเออคือดีจริงๆนี่ก็ออกมาชมวิวกันเถอะทุกคนมา โอเคนะคะทุกคนเราออกมาก็จะเจอ ที่นี้ ตรงนี้นะคะก็จะมีโลงศพให้ชมวิวหรูๆนะคะชมวิวโลงศพนะคะแล้วก็ชมวิวต้นไม้นะคะแล้วก็ออกไปก็จะเจอแบบว่า เราออกก่อน บ้านเราใหญ่เกินไปจนลืมทางออกอ่ะ เออ เดี๋ยว นี่เรามีลูกน้อยนะคะ ให้เล่นกับเด็กเนาะเผื่อใครเหงาๆก็พาเด็กมาเล่นได้นะ เออเป็นไง แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งทำงานเนาะก็รีวิวไปแล้วนะคะ มีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเลยเนาะแบบรวยๆหรูๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นออกมาก็เจอดอกไม้กลิ่นหอมโชยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่นั่งอะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็สามารถเล่นกับเด็กได้นะคะ แล้วเข้ามาก็จะเป็นห้องแบบนี้เออก็โอเค โอเค ก็คือแบบดีมากอะแบบแนะนำให้มาทำเลยเนาะ เออคือแบบดีจริงแบบแบบดีมากอะทุกคน ดูดิ โอ้ยทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันมา นั่งกินข้าวตรงโต๊ะนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนทำงานไปด้วยเลยเป็นไง เป็นเด็กทำงานนะ เป็นเด็กแบบทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็มากินข้าวกันเถอะทุกคน หาข้าวก่อน เอาเป็นตอนนี้หิวน้ำมากเลยอะพูดแล้วคอแห้งกินน้ำกันเถอะ คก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 เป็นไง อร่อยน้ำชุ่มคอเลยค่ะ โอเค หิวโคลาก็มีโคลาเอากินเข้าไปเลยโคคาโคลา ว่าแต่เราอยากกินของเค็มบ้างอะแล้วก็กินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ เรารู้สึกว่าเราอะเริ่มง่วงแล้วนะทุกคน เฮ้ย เราเริ่มง่วงมากเลย ไปนอนกันเถอะ นอนห้องไหนดีวันนี้นอนห้องกลางละกัน เฮ้ย สบายใจค่ะทุกคนมีไฟให้ด้วยเป็นไง ดีมากๆเลย อุ๊ย มีรูปด้วยรูปแบบยกน้ำหนักดัมเบลเหรอดัมเบล โอเคเรามานอนกันเถอะทุกคน เออนอนไปเลย บ๊ายบาย คลิปนี้นะคะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ ส่วนคอมเมนต์ไหนเนี่ยที่พิมพ์ว่าชอบดูคลิปเรามากๆเลย เสียงน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้อง FC ทุกคนมากๆเลยนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สนุกมากเลย